โดยที่เขาบวลงมือมันจะเถือ่อลายเส้นชีวิตคือการเรียนรู้เวลาที่เราเจออุปสรรคให้เขาเกิดสวภาวะนั้นคือบททดสอบหนึ่งที่จะเห็นแนวแข็งขึ้นยาให้เป้าหมายนั้นเป็นเพียงความฝันสบายดีนอร์นิน,นดี๋ยตอนรับขอสู่ซ่อง Adobe Channels นะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่ของพวกเขาซึ่งเป็นรายการในพอดแคสต์นะพวกเขาจะนําเสนอแนวคิดนะวิธีการคิดและการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันกับ กับแขกของเราเนาะซึ่งอันนี้เป็น EP พีทำบิดเนาะขอบใจที่เข้ามาเบิรงถ้าบอกว่าเขาสามารถ subscribe ช่องของเราได้เนาะสามารถ subscribe ไลค์แล้วก็แชร์เนาะขอบใจหลายๆโอเคเนาะแล้วในมื้อนี้เนาะได้ครับเกียรติพิเศษนะเกียรติพิเศษจากมูอของตัวเองเนาะ EP พีทำบิดเขาต้องเปิดด้วยคนต้องมุ่จักก่อนเนาะจากงมูอของตัวเองเนาะซึ่งเขากะจะมาฟังกันเนีเขาล้มกันในหัวข้อที่เขาสามารถคอนเสิร์ตเมกันได้ทุกคนเนาะก็คือหัวข้อที่ว่า เนี่ยจากแนวคิดเนาะสู่การลงมือเห็ดอ่าเขาจะสงสัยว่าแนวคิดสู่การลงมือเห็ดจังไดโอเคเดี๋ยวเขามาลองฟังกันเลยกั่อนกินแก่เคยินดีต้อนรับจุ๊ยสบายดีทุกคนเนาะถือว่าเป็นการเปิดโตชี้ญ่พอสมคทวนยกเสียงตบมือไปเมื่อกี้ <c oughs> โอเคแล้วที่จริงหุ้นจักจุ้ยมาอ่าด่วนเติบมินว่ลเขาหุ้นจักกันจากการยืมอย่างลึก โอ้โหอันนี้เป็นเป็็นนเประวัติที่หากรมู้คือกันเนาะฮะเอ้ห้องมู้จะกันจะการยืมยางลึกในการเสิ่งแม่ห้องหห้้อองงไหนห้องนึ่งโอเคแแม่ล้วแม่แล้วหงเเรียนนนึป็จุดเริ่มต้นของการที่มาเป็นมู่กันในมันนี่เริ่มต้นจากอย่างลบหรือว่ายูเรเซอร์เนาะยูเรเซอร์คิดว่าจะปีมาแล้วบนใจนะตั้งแต่ปีประมาณห้าปีตั้งแต่เอ้หกหกปีเนาะตั้งแต่ที่ฮู้จักกันแล้วก็ได้ห่วม อยู่ในกลุ่มกิจกรรมเดียวกันมาก่อนก่อนที่ว่าจะมาเป็นมูในตอนนี้มาเป็นมูกันเนาะเป็นมูวะวายอดเนาะวายอดเนาะอาจจะเมย์จะเมย์โอเคเนาะซึงกะเนี่ยเพราะว่าเซิญมาจุยในวัอนี้เนาะคืออยากถามเกี่ยวกับแนวคิดเนาะซึ่งบางเที่เราค่อยอาจจะบูหรือบางเที่อาจจะฮู้ไปแน่แแล้วเนาะเพราะว่าถ้าว่าตอนนี้กะจุยกะเหตุทิวเตอร์เซ็นเตอร์เนาะเป็นมาเล่นทิวเตอร์เนาะมาเล่นทิวเตอร์ซึ่งเป็นบอลที่สอนภาษาอังกฤษให้ครับ อ่าว่าจะเป็นทางเด็กน้อยแล้วก็นทางคุณใหญ่ัญ่นแล้วแ็นบออ่ะ,ะ,อะก็เลยนั่นแหละเป็นสิ่งที่มาที่แบบเอยซเซอรนจี้มาอีพีนี้คือจากแนวคิดสุ่การลงมือเหตุเพราะว่าก็เลยว่าถามว่าเป็นอย่างเขาจึงมีแนวคิดที่อกบบเริ่มเป็นเป็น,ปนอ่าเขาอย่างเริ่มเริ่มมาเริ่มหรือว่าวติวเตอร์โออ่าชีมาชีไปชีจริงกันยาวเนาะแต่ว่าทำสิเล็าสันส้นๆเลยก็คือตัวเองเป็นคนหนึ่งซะที่ว่า เคยผ่านการเป็นนักเรียนอ่อ,อนชีถือเอิเนอน้นวักเรียนบได้เลยนะอ,อนับประมาณว่าเนาะหลายคนก็คือซีซีบ่ฮหูมุมนี้ของ,อของตัวเองอแต่ว่าตัวเองหัันเคยเป็นนักเรียนที่อ่อนถึงขันที่แบบว่านักเรียน46คนในห้องอเขาจะตกอยู่ที่แบบ44 45บิดตลอดจนไร่เชื่อที่แบบเขาได้ปึ้ม็นผู้ประรอ,องนะจนต้องได้แบบหาเอื้อยเซ็นให้แทนย้อนยันเมย์ให้เชียนะแล้วมันก็เลยเป็นปุ่มตัวเองนิดนึงว่าแบบ ชื่อตาหน้าจะคนทองข่ายอยู่แล้วว่าเป็นคนที่แฮนโบได้จนสุดท้ายก็เลยว่ามาฮอดซ้องนึงแหละชีเริ่มมีเป้าหมายในชีวิตเนาะเป็นซ่องมองหมเจก็เลยเริ่มพันตัวเองจากการที่เป็นคนที่แฮนโบได้พยายามตั้งใจงานให้หนักกว่าคนอื่นๆใช่ไหมกับเนียกันชื่อบบได้ว่าตอนนั้นแฮ้งมันดาใจมาจากอย่างเนาะแต่ว่าสิ่งหนึ่งทีคนพบก็คือเขามีจุดประสงค์หลายขึ้นแล้เป็นเหตุผลที่ว่าพยายามจะหาทุกวิธีทางเห็ุให้ตัวเองเป็นคนที่แฮนได้โดยการที่ว่าต้องทุ่มเทถึงขั้นนักประมาณว่าคนอื่นแฮนแปด แะหว่าตัวเองเป็นคนที่งานตั้งแต่8โมงจนฮอด8โมงเช้าจนฮอด8โมงครึ่งตอนแรง8โมงเช้า8โมโอเคและสาวอาทิตย์ก็ต้องเฮียนเพิ่มอีกทุกวิชาที่แบบเขารู้สึกว่าเฮาขาดตั้งแต่8โมงเช้าคือกันไปจนฮอดประมาณช่วงแบบ7-8โมงแรงเสียนะมันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าวนอยู่แบบรูปแบบนั้นแหละในชีวิตจนแบบรู้สึกว่าอยากก็ต้องการเรียนกันเฮียนกันเฮียนทีหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งเสียนะถ้าถามว่ามันดีบอก็คือมันกเปลี่ยนตัวเองได้หีจากคนที่เฮียนบ่ได้้นนขึะ แล้วกายอมแพปบาจุดนั่นก็เป็นช่วงหนึ่งทีเว่าเฮนนห้เขาเริ่มมีทัศนคติกับการเ<ม>ฮียนดีขึ้นละแล้วกาจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งที่อยากทําให้ตัวนี้เนาะ <c oughs> <ๆ>ก็คือว่าจากการเริ่มเป็ืนดเรื่อยแหละเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นติวเตอร์มาปุ๊บเขาก็ต้องได้เบิงเ่<ๆ>งแยงกู้คนมันบอกต่น,<ๆ>นอกจากนั้นก็คือเบิงเบ่งแยงเ,เรียนเท่าแหละ แล้วมันก็เป็นจุดเปลี่ยนในจุดหนึ่งที่เราคิดว่า้การศึกษามันสําคัญได้นี่เพราะว่ามันมีอย่างนี้อีกหลายคนที่ก็จะเป็นแบบเฮาคือเป็นคนที่เทียนบ้ได้คล้ายๆคือแบบต้องการคนที่จะมาแนะนำมาให้คำปรึกษาที่ดีกิเชยนะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าอยากมีแบบนี้ล้วก็ได้ลองเห็ุโปรเจกต์ตัวนี้ขึ้นมาเสนอกับทางที่นั้นแล้วมันก็เป็นโปรเจกต์ที่ว่าเขาได้ลงมือกับหมู่มาแล้วเนาะต่ว่าตอนนั้นเป็นเรียนรู้เซนเตอร์เป็นยังงเป็นเรียนรู้เซนเตอร์แต่แน่นอน งบประมาณบ่มีก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นแหละสิ่าเราจะต้องเริ่มเฮ็ดอียงที่มันง่ายก่อนก็เริ่มจากการเฮ็ดเป็นห้องสอนภาษาอังกฤษก็เลยเป็นชีมาชีฝ่ที่ตัดสินใจเนื่องจากตัวเองกระจบบรแหารธุรกิจมาแน่แล้วก็เป็นคนที่ภาษาอังกฤษโอเคประมาณนึงก็เลยตัดสินใจอยากจะเปิดเป็นห้องสอนภาษาอังกฤษคือเจ้าเอิ้นโอเคประมาณนึงค่อยโบยากมัน่อยากมันเนาะก็เลยฉือเลิ้นมามาเลีนติวเตอร์ มาขายหลายด้วยนึ่ยใช่หมอ้าวว่าเป็นอย่างไรอีทำอิกเนาะโอ้จริทีโอเคแล้วเพราะฉะนั้นเอ่อเดี๋ยวเฮ้จุ๊ยบอกถึงว่าอะณาเขาบอกว่าสิ่งที่เฮ็ดให้เป็นข้อยุ่งยากซะเนาะเป็ประมาณเราความท้าทายอีหยังที่เขาเจอประมาณว่าเฮ้ยเขาคิดเขาคิดอีหย่างตอนนี้เขาคิดแล้วมันบอกว่าเขาอยากเฮ็ดมาเรียนติวเตอร์เขาอยากเฮ็ดติวเตอร์แล้ว ก้อนที่มันจะมาเปลี่ยนเป็นหูเป็่นหางแล้วก้อนที่มันแบบมันจะมีมาเล่นที่เขาเขาไสกันอยู่ทุกมือนี่เขาไปเห็ดกิจกรรมเขาไปเฮตดอนาที่อย่างต่างๆที่มาเลยไปเศร้าสามาันเศร้าได้ด้วยกันอย่างประมาณนี้นะแล้วมันมันมันมีความท้าทายอย่างไรที่เกิดจากมาเล่นหรือว่า process มันเปลี่ยนอย่างไรข้าวต่างแท้ที่จริงคิดว่าการจะเริ่มต้นธุรกิจตัหนึ่งเนาะความท้าทายมันทข้างคล้ายๆกันแหละส่วนใหไงรู้สึกว่าอันแรกก็คือว่าเขา บ่มีเป้าหมายชัดเจนในการที่ว่าจะลงมือเฮ็ดซะเพราะว่าซอนโตก็ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วก็คิดว่าอยากมีเนาะแต่ว่าด้วยความที่เฮาก็คิดว่าเอ้ยเป็นอย่างบ่รอ็่าก,ก่อนเรียนจบจึงเฮ็ดน,นั้นเฮ็ดน,นี้เอิเ้นบ่รอ็่าความฝันอะไรไปออ้ายๆว่ามีความฝันแล้วก็จริงแต่เฮา,าคิดแต่ว่าเอ้ยไว้ให้พร้อมกันนี้ก่อนจึงลงมือเฮ็ดซินะความคาทารแรกน่าจ,จะเป็นตัวนั้นสําหรับใครหลายๆคนที่อยากเริ่มเหตุธุรกิจหรือว่าเริ่มเฮ็ดบางอย่างที่เป็นโปรเจกต์หรือโครงการตัวเองเนาะ อยากให้ทุกคนอ่า้องเบิงมาตัวนี้กับเจอคือันก็คือแบบครั้งแรกกับแบบเฮ้ยชีชีได้โบว์ว่าซีโอเคโบซีนะแต่ว่าถ้าที่สุดแล้วเนาะมันังขึ้นไปขึ้นมาแบบนี้มันเป็นอย่างที่ว่าเขาจะเสียเวลาไปกับมาล่าห์ถ้าหากว่าเขามานั่งขึ้นโดยที่เขาบวลงมือมันจะเคลียร์ก็เลยตัดสินใจเ็ดทันทีที่ว่าอ่าอยู่ในช่วงของการเขียนบทตอนนั้นยังไม่จบอีกเดียวเขียนบทอยู่ในช่วงเขียนบทแล้ววัเริ่มเสร็จเลยพอเขารู้สึกว่าช่วงเขียนบทกับอันนี้สารภาพเนาะมีมีเวลาอยู่วันเ่าร์ เราก็ได้แบบทุ่มเทกับบทอย่างขนาดนั้นเทอะไรวาเราก็แบ่งเวลามาเหตุอันอื่นนะแล้วก็อาหลังจากนี้เริ่มแบบน,นี้ตอนแรกอะเจอขอนอยู่งนายคือเรื่องของการที่เราจะเหตุเซอร์เวกันตลาดพะ<อ>ว่าส่วโตกับมาอยู่แม้ว่าเราจะแบบผ่านประสบการณ์ของการเดิวเดอร์มาหลายบอลเนาะหรือว่าผ่านการเฮียงานไหว้ียนเก็บกับข้อมูลแบบหลายที่สุดที่จะเป็นไปได้แล้วแหละแต่ว่ามาลงเห็ุตัวจริงมันกับบุกคือกของข้าเพราะว่าแต่ละบอลมันกับมีปัญหาต่างกันเนาะชวโตที่เจอกับคืออัน ำมิดจักกตั้งราคาขายเงินคอนขังจะสูงโดยความที่เฮา,า,ากับคาดบังจากชั้นดอลก็กคือหาทืนคืนไวๆนอะ่น uh huh. แต่ว่ามาเหตุไปเหตุมาละกับเจอจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งมาเมื่อมาเจอักเรี้หลายๆคนที่ข้าเจ้าอยากมาเงินแล้ขวขา,าเจ้าบอกว่าขาเจ้าบวสามารถจะจ่ายได้ด้วยความที่ราค uh huh. า,าเงินเทาตอนนั้นกระสูงหนึง่งก uh ็ huh. เลยตัดสินใจในการที่ว่า uh huh. เขาอยากเปลี่ยนมุมมุมมอง uh huh. เลยว่าอยากเปลี่ยนแนวทางธุรกิจเขา uh huh. เขาเพราะอยากสร้างธุรกิจที่ว่าหาเงินได้หลายที่สุดละแเขาอยากสร้างธุรกิจที่ ช่วยดูดถังคุมได้หลาายที่สุดก็เลยเนาะกะตัดสินใจในการจะหลุดคายเงินลงมาแทบจะประมาณหลุดลงมาเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยแหละเหลืออยู่ที่ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ของคายเงินที่เก็บเนาะโดยด้วยเหตุผลเดียวก็คือว่าเขาอยากหานักเงินให้หลายยิ่งขึ้นแล้วก็เขาอยากประกอบส่วนให้หลาายยิ่งขึ้นขนาดเนาะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วคาเงินเสียดลงโดกอันนี้มันมาเล่นอยู่ลงโดกเนาะการพูดซึว่ายังห้หลายๆคนที่อยากเงียนตว่าจ่ใจคายเงินบอลสูงๆไปได้ะนะได้สามารถเงียนภาษาอังกฤษได้โดยที่เราไม่ต้องจ่ายคายพง อ่านั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นของของมาเรื่องนั่นคือความท้าทายคือเราต้องได้ต้องได้เซอร์วิสต้องได้เซอร์วิสต้องได้ศึกษาเพราะว่าถ้าที่สุดผู้สุดว่าธุรกิจใดก็แล้วแต่ถ้าจะหาข้อมูลหลายสมัยระวางที่เริ่มเหตุก็ต้องเจอปัญหาอยู่แล้วแต่สิ่งสําคัญคือเราเจอปัญหาเขาสิ่ให้ปัญหานั้นมาหยุดเขาจากการไปต่อหรือเขาจะเอานั้นมาเป็นแรงผลักดันแถวพยายามหลายกว่าเก่าจะผ่านพ้นปัญหาไปได้หลายตัวคือสิ่งที่คิด นั้นหลายคนที่แบบแม่ค่อยๆยงคิดว่าลหลายๆคนที่เขาเจ้าเริ่มเห็ดเนาะเริ่มเห็ดสัหร่อสันึงอะอเริ่มเห็ดสําหน่อสันึงถ้าว่าเขาบูมมักมันแท้ถ้าว่าเขาบูมมีแพชชั่นในการที่จะเห็ดมันแทน้ม,มันก็จะเขาอ,อย่างร่มเรื่องแบบ่งยๆถ้า,ามนันเจอปัญหามันว่เอออันนั้นเป็นเป็นความเป็นแนวคิดที่ดีเพราะนั้นก็แล้ว,ลว,ลวในตอนนี้มีแนวคิดใดที่เขากำลัง หรือว่าปัาสฉญะใดที่เรากำลังใช้ในการดำรงชีวิตยอยู่ในตอนนี้อที่จริงก็เป็นอันหนึ่งที่ใช้มาดดดแล้วคือกันเนะาะหลายๆค,คนยิ้หจักกะเจะาหูสิ่งนั่นก็คือ life is learning life is learning ช okay. ีวิตคือการเหยนหู คำว่าเฮียนหู้ในที่นี้ก็คืออ่าคล้ายๆวเฮาหู้สึกวา่าชีวิตของเขามันมีหลายอย่างที่เฮายางบ่ฮู้นะ uh huh. ดังนั้นแบบการที่เขาได้ลองเฮ็ดสิ่งใหม่ๆเฮ็ดสิ่งที่มันท้าทายมันเป็นอีหย่างที่หู้สึกว่าชีวิตของเขามันมันยังมีคุณค่านะครับต้องได้เห็ุต่อๆไป uh huh. แล้วก,ก็พอาบางครั้งคือเป็นส่วนตัวเนาะเป็นคนที่ว่าพอย,ยมักอยู่ในจุดเก่าดๆๆ uh huh. พอเฮาหู้สึกว่าเขาอยากลองเฮ็ดสิ่งใหม่ๆไปเรื่อยๆ uh huh. แต่อย่างคือแร,แรกเริ่มอ่าการเฮ็ุวิทยาของเขาก็จะมาในรูปแบบของแบบ พอประสานง,งานหลังๆเนาะก็อยากแบกออกไปนี่ละอ,อ,อยากไปเห็ดด้านอื่นแน่สิ <Okay. S 2> นะอยากลองแฮนด์มู้เรื่องของการเห็ดการตลาดอยากแฮนด์มู้เรื่องของการเห็ดอ่าประชาสัมพันธ์อ,อ,อยากแฮนด์มู้เรื่องของการเห็ดไอทีก็อยเลยอะไรอยากเพิ่มพูนสกิลตัวเองกันแหละร <c oughs> ูฟุลด์สกิลเราเรานี้มันเป็นสิ่งที่ติดตัวเอาไปตลอดก็เลยนั่นคือปรัาญา life is learning life is learning มีมีที่มาบ่ที่มาวะ บูมีเว้ยบูมีแต่ฮันโอ้คิดออกคิดออกละเคยไปห้อมกิจกรรมนึงแต่ก่อนือว่าไอลีฟเนาะเป็นกิจกรรมซึ่งว่าที่จริงตัวนี้หันเดี๋ยวนี้ก็ได้เปลี่ยนซอมามาเป็นแคมปัสมิกเซอร์กรรมนึงที่ว่าเฮ็ดเพราะใบหนุ่มนี่แหละเดี๋ยวราคาตอนนั้นเคยเคยถูกถามเนาะว่าอันนี้ยังก็ what is life It was I what is life? Then um, i life แล้วตัวเองตอนนั้นยอมหากวัสดเลยได้แบบเฮ้ย life ไม่อยังวะสินะแล้วแแต่ละคนจะมีนิยามแบบ life is journey life is นี่นั่นไปเนาะ จนกระทั่งตัวเองก็คือพอออกตอนนั้นก็บม่ได้ตอบจนกระทั่งกลับมาฮอดบ้านแล้วมาถามตัวเองว่าเฮ้ยข่อยมักอย่างกันแท้อี๋ที่ในไข่อยยังมีชีวิตอยู่ต่อจึงมาค้นพบว่าเอ้ยเฮามักกันเยันทุ่มไปก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าได้นิยามนี้มาคือ life is learning life is learning แมนแหละสื่อคือมาเรีนโอ้คือกันแมนนมีมาเพราะว่ามาเรีนเขาก็มีสโลแกนได้คือ learn together grow together นั่นคือสโลแกนของพวกเขาเนาะเห็นทุ่าเป็นูพนักงานเติมใหญ่ไป็นพนกงานติดตัองโอืคตัมือ

แต่แกมีอีกหนึ่งที่หลายๆคนเจอ <c oughs> ะบอกว่าจะลงมือตอนนี้ถ้าเาเป็นนักศึกษา,าที่เขาจะกำลังฟังอยู่ <c oughs> หรือว่าเป็นผู้ประกอบการกายาหรือว่าเป็นอาจารย์เป็นนักเรียนเป็นวัยรุ่นต่างๆเนาะถ้าว่าเขาจะ้เริ่มเหตุสิ่งไหนสิ่งหนึ่งที่เขาจะมาแล้วเขาจะเจอสิ่งที่ทัอเลาวอุปสรรคที่แบบเฮ้ยเขาต่ากำแพงแล้ว <c oughs> เขาต่ากำแพงแล้วอาจจะบอกว่าถ้าหากว่าอยากให้กำลังใจตัวเองในเวลาที่ตัวเองท้อเมื่อเวลาที่ตัวเองเจอกำแพงเนี่ยเขา มอ่งกับตัวเองเนี่ยยังม้องยังกับตัวเองยากบ่วงยังกับตัวเองอคำถามที่ดีเนาะเคยมีคนบอกอันนี้มาโบนแนยใจว่าจิวชืดเปเะๆบอเนาะเจ้าบอกว่าถ้าชีวิตยังโบสิ้นก็ต้องดิ้นลนต่อไปเรืเอยว่าส่วนตก็จะเป็นคนที่แบบว่าเวลาที่เราเจอเรื่องท้อเนาะเขาจะพยายามไปเบื้องคนอื่นนะคล้ายๆว่าส่วนตคิดว่าเขาบ่ได้อยู่ในโลกนี้ลำพังยังมีหลายคนที่ในโลกนี้ไปกับเขาและที่สำคัญคือ เขาพอได้มินาทีในการจะเบิงแต่ความรูม้สึกตัวเองเวลาที่เขาหันไปเบิงคนรอบข้างตัวอย่างเขาเห็นแม่ตัวเองที่แบบพยายามคือนกัน<ะ>ใช่ไนหะ<ะ>หันไปเห็นไอ,อ้น้องตัวเองหรือเห็นเห็นคนอื่นๆตัวอย่างเพื่อ,อนหนึ่งในคนที่ว่ามักจะไปเบิงวิดีโอของเราเนาะเวลาที่รู้สึกท่อก็คือนิกุจชิกอันนี้พออน,นุญาตอันเราถึงเราในหนึ่งคือเราเป็นคนหนึ่งที่บมมีแขนบ่มีขาแต่ว่าเราเป็นอีกคนหนึ่งน่แหละที่อรนู้นสึกว่าเขาอยากบื่นหลายขึ้นพยายามหลายขึ้น พอ Dante, да, เราบอกว่ามันบทสําคัญดอกว่าปัจจุบันเขาจะเจอปัญหาอย่างไรหรือว่าเขาจะมีอย่างหรือบ่มีอย่างสิ่งสําคัญคือเจ้ายังมีความบังหระเจ้ายังมีความเสี่ยงในการจะไปต่อกับสิ่งที่เจ้าเห็นเพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่เขามั่นใจว่าสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่ข่อยต้องเห็นนี่แหละคือความฝันของข่อยมันคือ passion มันคือความหลงใหลของข่อยแล้วเขาจะทุ่มเทกับมันรกว่งมันจะเกิดขึ้นเช่นเดียวกันครับอ่าชวนโตเป็นคนแท็กความสำคัญของครอบครัวเนาะนั่นหมายความว่าเขาจะยังบหยุดจนกว่าที่ครอบครัวเขาจะสบายพอที่ที่ที่เขาตั้งเป้าหมไว้ รากาเวลาที่เราเจออุปสรรคให้เขาเกิดสภาวนั้นคือบททดสอบหนึ่งที่จะเห็นเขาเข้มแข็งข,ขึ้นตัวอย่างง่ายๆคือเวลาเช้าอยากได้กล้ามเนาะอันนี้มีดินกล้ามมีหนาจะหู้แหละจะเอาซิกแพคจะเอากล้ามเขาต้องได่ทุ่มเทเหตุกับมัน,นั้นบอบางครั้งเขาเจ็บเขาป,ปวดแต่สิ่งเหล่านี้มัน่วยเขาไปหาจุดที่เขาตั้งเป้าหมายไหม พราะอย่างเนอะในในส่วนตัมแมนคือก like ันเนาะเ็นดีในสิ่ง so ทีถาาว่าได้บอกกับตัวเองได้บอกกับตัวเองก็จะบอกว่าเรต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เฮ็ดแมนเรต้องเปลี่ยนแปลงค่ะว่าเขามีวิธีทางมีวิธีการอย่างที่เขากำลังเห็นอยู่ในตอนนี้เรต้องเปลี่ยนแปลงสิงที่เฮ็ดถามว่าบอกกับตัวเองในอดีตได้ก็สิ่ก็สิบอกว่าเฮ็ดคือเก่าเฮ็ดคือเก่าเนาวถามว่าเฮ็ดได้ดีกว่าเก่าคือเฮ็ดได้ดีกว่าเก่าเฮ็ดให้มันดีขึ้นเพราะว่าคันเทาจะเติบคนเทาจะเติบใหญ่ได้มันก็ต้อง มีมีการล่มมีการลุกมีลมลุกคุกคามแมนแมนแมนีปุซซคมีมีอย่างหลายๆอย่างเสียว่าอันนี้ยังเป็นอีกเพิ่อย่าง long journey เนอะการเดินทางในชีวิตของเขามันมันก็นอย่างหลายเพราะว่าถ้าหากว่าในวิกฤตการที่ผ่านมามันบอกโควิด -19 เ้าที่ยวเท่ยวผ่านกันมากรเท็บให้หลายๆคนแล้วก็หลายๆชีวิตที่แบบเพยังคิดได้ว่าเออถ้าหากว่าเราหยุด S <S <an> แล้วเขาเจออุปสรรคแล้วเขาหยุดในชีวิตเขาจะเป็นยังไงคิดห <ừ> าปีออก <ừ> ว่าคันเขาหยุดแล้วมันสิเป็นอะไรเพราะฉะนั้นก็นเลยว่าเออนั่นเป็นสิ่งที่เป็นแห่งพักดันอีกแห่งพักดันหนึ่งแล้วก็เป็นแห่งพันดันใจถ้าว่าเป็นผ่ยสามารถนําไปใช้ได้ก็สามารถนําไปใช้เนาะถ้าว่า,ามีสิ่งใดที่ทเราพยายามที่จะเหตุอยู่ในตอนนี้ถ้าว่าท่อโอเคเราบึ้งจุ๊ยไวเราว่าเฮ้ยคนนี้ยังวัวท่อเนี่ย คนนี้เอนท้อด้วยเนาะชีวิตหมดสิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปเนาะโอเคเนาะเพราะนั้นก่เ okay ข้าใจเนาะสำหรับว <You> ันนี้มีอย่างอยากเพิ่มเติมอยากเพิ่มเติมวอ่าขอฝากไว้ซ้ำกับผู้ ที่กําลังขับสมมาดูบี้อยู่เนาะเพราะว่าสนันโตคิดว่าคนที่ขับสมสันไหกันอาจจะเป็นัยรุ่นแหลกอยากะฝากไว้ว่าถ้าหากว่าน้องน,องนอง้คนไหนหรือว่าจะเป็นมูรุ่นเดียวกันก็พวกูั้แหละที่ว่าอาจจะมีเป้าหมายอย่างบางอย่างแต่ว่ายังไม่ได้ลงมือเหตุอยู่เนาะอ,อยากบอกทุกคนว่าการล้อท่ามันคือการสูญเสียทุกวินาทียิงเฮาล้อท่าไปหนึ่งปีเฮาสูญเสียหนึ่งปีเขาจะได้เริ่มต้นเห็นยิงเฮาล้อท่าไปสิบปี เขาจะยิงสูญเสียเวลาสิปีเบ่้เร,เริมต้นเห็ุแต่ท้ายที่สุดมีหลายคนแล้วที่จนกระทั่งมาฮอวันว่างมั่นไฝสีบิดจ,จึงมาค้นพบว่าข่อยยังไม่ลงมือเห็ดสิ่งที่คอยตั้งเป้าหมายัยดังนั้นอยากบอกทุกคนว่าเมื่อใดกระตามงที่ตั้งเป้าหมายยาให้เป้าหมายนั้นเป็นเพียงความฝันแต่ลงมือทําแล้วเป,เป้าหมายนั้นจะสําเร็จ